ครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนเมษายนในปี 2560 ชาวลัคนาราศีธนูนะครับชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนเมษายนปี 2560 นั้นจะต้องบอกว่า คุณกำลังจะมีข่าวดีจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินและการงานนะครับ การงานของคุณจะก้าวหน้าแล้วก็จะเข้าที่จะลงหลักปักฐานได้อย่างแน่นอนทีเดียว ผมพูดถึงท่านที่กำลังจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานจากโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือท่านที่กำลังรอข่าวดีในเรื่องของการงาน ท่านที่กำลังจะรอตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือกำลังมีการต่อรองเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการงาน ก็พยากรณ์ว่าท่านจะมีความสำเร็จสมหวัง มันจะเป็นไปในทิศทางที่ท่านพึงพอใจ ทั้งในเรื่องของตัวเลขนั่นหมายถึงเรื่องของรายรับ และในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ส่วนชาวลัคนาราศี ธนูนะครับที่ทำงานอิสระนะครับ ก็จะต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ท่านก็จะมีโชคดีเช่นกัน ท่านจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหรือการเงินของท่านจะดีขึ้น จะก้าวหน้าขึ้นนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ท่านพยายามเก็บเงินไว้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยบางครั้งพอได้เงินมาเนี่ยมันก็หาช่องที่จะใช้เงินออกไปได้ง่าย ๆ เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ ในเรื่องของการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีธนู คุณจะมีความจุกจิกหรืออึดอัดใจอยู่บ้างกับ ผู้ร่วมงานนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานประจำเนี่ยก็อาจจะมีพวก ปากหอยปากปู หรือคนที่ชอบไปพูดถึง คนอื่นในแง่ลบ นินทาทุกคนในแง่ลบนะครับ คนอื่น ไม่ดีไปหมด ยกเว้นตัวกูเองดีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจเกี่ยวกับพวก สงครามจิตวิทยาในเรื่องของ ที่ทำงานหรือออฟฟิศของท่านที่ท่านทำอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะมีผลกับท่านอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าท่านมองไปที่เป้าหมายของท่านมองข้ามไอ้ปัญหาจุกจิกงี่เง่าพวกนี้ไป ผมรับรองได้ว่าเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาราศีธนู งานท่านจะดีมากๆทีเดียว นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ผมจะต้องบอกตรงนี้นะครับว่า ความรักของชาวลัคนาราศีธนูนั้นยังไปได้ดีอยู่ ขอให้ท่านมีความสุขกับความรักที่ท่านมี นะครับ กับความรักที่อยู่ตรงหน้าท่าน นะครับลักษณะของการโคจรของดวงดาวตรงนี้บ่งบอกว่าความรักที่มีอยู่ในดวงของชาว ลัคนาราศีธนูนั้นจริง ๆ แล้วมันก็มีความลงตัวมากๆทีเดียวในระดับหนึ่ง แต่มันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณจุกจิกใจนั่นหมายความว่ามันเกิดขึ้นจากความคิดไปเอง หรือว่ามันได้สิ่งหนึ่งที่ดีแล้ว แต่คุณกลับมีความรู้สึกไม่พึงพอใจต้องการได้มากกว่านั้น หรืออีกในหนึ่งจะหมายความว่าคุณมีความรู้สึก หงุดหงิดใจของตัวคุณเองนะครับเพราะลักษณะการทำมุมของดวงดาวของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยผมจะต้องบอกว่า จริงๆแล้วดาวความรักที่มันส่งผลกันอยู่ณตอนนี้นะครับมันดีนะครับแต่มันจะจุกจิกเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองมันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยอื่นใดเลย นะครับแล้วก็ บางครั้งมันจะมีเรื่องของความคิดของตัวคุณเองซึ่งออกไปทางแง่ลบและทำให้คุณเองไม่สบายใจและทำให้มันส่งผลกับตัวคุณเองและคนรักของคุณส่วนท่านที่ยังโสดนะครับผมพยากรณ์แบบนี้ท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสจะเจอกับความรักเช่นกันแต่จะเป็นความรักในลักษณะที่ไม่ค่อยเปิดเผยเป็นลักษณะของความรักแบบ หลบซ่อนนิดนึงนะครับอีกในนึงจะหมายความว่าความรักตรงนี้เนี่ยมันแปลความหมายได้อีกทิศทางหนึ่งก็คือว่าคุณกับคู่ครองของคุณเนี่ย ต่างคนต่างอยู่คนละที่คนละทางกันเช่นคู่ของคุณอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศและไม่ค่อยได้เจอกันอันนี้เป็นความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่2นั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นเพราะกิจการงานทำให้คุณกับคู่ครองไม่ค่อยได้เจอกันแต่อย่างไรก็ดีผมก็สรุปตรงนี้ง่ายๆสั้นๆว่าดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากฉะนั้นอะไรที่มันดีแล้วก็ขอให้ดำเนินต่อไปนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ